โสดแล้วจ้า ติช่าเดอะเฟซ ประกาศจบรัก สี่ ปีกับแฟนหนุ่ม ก่อนหน้านี้เพื่อนพ้องในวงการและเหล่าแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้นางแบบสาวสุดมัน ติช่ากันติชาชุมมะ หรือติช่าเดอะเฟซ ที่ออกมาประกาศเลิกลากับนิกแฟนหนุ่มชาวสวิสหลังจากที่ศึกษาดูใจกันมานานถึง สี่ ปี โดยเธอได้โพสต์ภาพสุดสวีทลงในอินสตาแกรมส่วนตัว รายยาวพายความในใจว่า ครั้งแรกและครั้งสำคัญที่สุด ฉันอยากจะบอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาคุณไม่ได้เป็นแค่คู่ชีวิตของฉัน แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และเป็นคนที่รู้จักฉันดีกว่าใครๆ เราได้แบ่งปันความทรงจำที่น่าจดจำมากมาย อย่างไรก็ตามเส้นทางของเราได้พาเราไปในทิศทางที่แตกต่างกัน แม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เราอยู่ในเงื่อนไขที่ดี และได้แยกจากกันมาเป็นช่วงหนึ่งแล้ว การปล่อยให้ใครสักคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย คุณเป็นแหล่งกำเนิดความแข็งแกร่งของฉัน และเป็นคนที่ช่วยให้ฉันเติบโตในรูปแบบที่มากกว่าที่ฉันนับได้ อยากให้รู้ว่าเธอคือหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อสนับสนุนคุณเสมอ ขอบคุณที่ยังทนเพื่อฉันที่รักฉัน และเป็นคนที่น่าเหลือเชื่ออย่างที่คุณเป็น เวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีความหมายกับฉันทุกอย่าง และฉันจะหวงแหนสิ่งนี้ตลอดไป รัก ความเงียบ สำหรับบางท่านที่อ่านสิ่งนี้ ฉันขอให้คุณงดส่งหรือแชร์รูปภาพหรือวิดีโอใดๆของเรา เราต้องการพื้นที่ในการเยียวยาและหาเส้นทางของเรา